ครับผม วันนี้มาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ใครที่คิดถึงพยากรณ์ทะเลนะครับ ก็ต้องรออีกสักนิดนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะกลับ ตอนนี้อยู่ที่แถวดินแดงก็เลยพามาดูบรรยากาศ ตึกสูงนะครับ ก็ไม่ต่างจากทะเลที่เราจากมานักนะ เส้นขอบฟ้าที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ เส้นขอบฟ้าถ้าเป็น ชลบุรีริมทะเลนี่จะ เส้นขอบฟ้าตรงๆใช่ไหมครับ แต่ที่นี่เส้นขอบฟ้าของตึก แล้วก็คลื่นของผู้คนนะครับ ในมุมสูงนี้ ก็ค่อนข้างจะเห็น ความวุ่นวายของเมือง เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าตอนเย็นนี้ก็ จะกลับไปที่ ชายทะเลบางแสนกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ดูเมืองไปก่อน ผมว่าช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกก็มีความสวยงามไม่ต่างจากทะเลนะฮะ ต่างกันตรงที่ ผู้คนที่ใช้ชีวิตมากกว่า อันนี้ก็เป็นคลื่นของผู้คน คลื่นของ รถรานะครับ นี่จะเป็นแยกประชาสงเคราะห์ แล้วก็แฟลตดินแดงนะครับ ถ้าใครที่ดูไลฟ์แบบเขา ชุมนุมเขาประท้วงกันก็น่าจะแถวๆนี้ฮะ แต่เราจะ ให้ดูแค่วิถีชีวิตบ้านเมืองและผู้คนเฉยๆนะครับ ตอนเช้าๆนี่ผมจะไปเดินที่ตลาดตรง แถวนู้นนะครับ จะมีข้าวของขายอยู่เยอะมากแล้วก็เป็นของเก่า ของเก่าเก็บแล้วของอะไรก็ไม่รู้มาขายจิปาถะเลย เมือง กรุงช่วงเช้านี้ผมว่าก็ มีเสน่ห์ของมันนะครับในแบบที่ คนที่อยู่อาจจะไม่เห็นนักเพราะว่าคนที่อยู่นั้นมัวแต่แบบ ทำมาหากิน หรือว่าวุ่นวายกับการ จราจรที่ติดขัดนะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนนอกแล้วก็มองดูเมืองนี้ผมว่าเมืองมันก็มีเสน่ห์ของมันนะ แม้จะมีความวุ่นวาย แต่ถ้าให้มาใช้ชีวิตกันอยู่จริงๆ หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะว่า มันเคยมีความสวยงามเพราะว่า ลำพังการทำมาหากินของแต่ละคนนี่ก็ น่าจะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราหาความ สุขหาความสวยงามจาก สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ได้เนี่ยผมว่า ก็จะเป็น อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข สวยครับผม เดี๋ยว เย็นนี้เราก็คงได้กลับไปที่ทะเลกันแล้วนะครับก็เลยเก็บบรรยากาศ เมืองหลวงในมุมสูงให้ ดูนะครับ ความสวยจริงๆก็ไม่ต่างจากทะเลนะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ ใน พรุ่งนี้หรือวันต่อไปผมก็คงจะไป โผล่ที่ทะเลแล้วนะครับเส้นขอบฟ้าก็จะต่างกันลิบลับ นี่ตึกใบหยกนะครับตึกที่สูงที่สุด หรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามหานครทำลายไปแล้ว ไม่ได้มานานนะครับ นึกถึง ยุค อยู่กทม ครับผมสวัสดียามเช้าครับ ว้าวหายหน้าหายตาไปนะแน่นอนครับวันนี้มาเป็นคนเมืองหลวง <laughs> พยากรณ์ก็เลยต้องมาพยากรณ์เมืองกรุงนะครับ ขอเปลี่ยนบรรยากาศสักวันหนึ่งเดี๋ยวเย็นนี้ก็คงกลับไปพยากรณ์ทะเลเหมือนเดิมนะครับใครที่คิดถึงทะเลก็อดใจกันนิดนึงนะครับ ทะเลยังไม่ได้หายไปไหน เราแค่แวบมา ดูความวุ่นวายของเมืองกันนิดหน่อยนะครับ แม้จะมีความวุ่นวายแต่ ก็มีเสน่ห์ในตัวนะฮะผมว่า ผู้คนที่กำลัง ออกเดินทางไปตอนเช้านะครับทำมาหากินไม่ต่างจากทะเลบ้านเรานะที่ผมถ่ายให้ดูจะเห็น พวกนกกระยางกำลังหาปงหาปลาเห็นชาว ชาวทะเลกำลัง ออกเรือหาปลา ที่นี่ก็เหมือนกันครับรถลาขวักไขว่ทุกคนก็ไปทำมาหากินกันนั่นแหละ ความต่างกันก็แค่สภาพแวดล้อม ดูความวุ่นวายของเมืองตอนเช้า สมัยก่อนที่ผมมาอยู่แถวรามคำแหงนะ ต้องตื่นแต่เช้ามาแล้วก็กว่าจะไปถึงที่ทำงานนี่ก็เป็นชั่วโมงเหมือนกัน สมัยนั้นเราไม่เคยมองเมืองว่ามันมีความสวยงามหรอก เพราะว่า เราอยู่ในกระแสของมันนะ เหมือนกับเราอยู่ในเปลวไฟเราก็คงไม่เห็นว่าเปลวไฟมันสวยงาม แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นคนนอกนะครับ นานๆเข้ามาทีเราก็เห็นว่าโอ้โหเมืองมัน ปรับเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมาย ยิ่งมองในมุมสูงผมว่าก็ เหมือนทะเลเลย มีคลื่นของผู้คนมีคลื่นของ สิ่งต่างๆที่เรามองเห็นจากมุมสูง เปลี่ยนมากนานๆเข้าไปทีใช่ครับผม ก็ เราแอบดูสระน้ำเขาหน่อย สระน้ำที่คอนโดนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะ บางส่วนก็เป็น ทะเลคอนกรีตค่ะ ใช่ครับผม ทะเลคอนกรีต ป่าปูน แตกต่างจากทะเล ที่นี่ตึกมากมายรถติด น่าปวดกระบาล <laughs> ตรงไหนคะสระน้ำ แถวนี่จะเป็นที่ สระน้ำของคอนโดครับผม ตรงแยกประชาสงเคราะห์นะ คอนโดนี้อยู่ตรงแยกเลย พอให้มี สระน้ำบ้าง ก็ดูสวยงามดี เหมือนดินแดง ใช่ครับผมก็ดินแดงนี่แหละฮะ แยกตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์แม่พระครับผม แม่พระหรือพระแม่ฟาติมา แล้วก็ ตรงไป ข้างหน้าเรานู่นก็จะไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ชอบไปตลาดดินแดงของกินเยอะอร่อยถูกด้วยอ๋อใช่ครับ ผมไปตลาดแถวแฟลตนี่มีของเก่าอะไรขายเพียบเลยผมยังได้เกมของเก่า ตลาดเย็นๆแล้วครับ อยู่ชั้นไหนครับนี่ชั้นยี่สิบสี่ครับผม นี่ชั้นยี่สิบสี่นะ คอนโดเพื่อนผมอยู่อีกที่หนึ่งตรงแยกพระรามเก้าตัดกับรามคำแหงอยู่ชั้นสามสิบห้าจะสูงกว่านี้ก็จะเห็นมุมที่แตกต่างกัน นะครับมุมสูง เราไม่ค่อยได้เห็นเมืองในมุมสูงนะพอเราไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเราก็เห็นแค่ ขอบรั้วนะ พอเห็นแค่นั้นเราก็รู้สึกว่าโอ้ มันไม่ สวยเท่าไหร่ แต่พอมองในมุมสูงถึงบางตึกมันจะไม่สวยนะแต่มันก็พออยู่รวมกันแล้วมันก็ดู แตกต่าง แตกต่างแล้วมันก็ เขาเรียกว่าหลากหลายแล้วมันก็สวยงามดีนะผมว่า แต่คนที่อยู่อาจจะโอ้โหไม่เอา <laughs> รู้สึกวุ่นวาย การเร่งรีบในตอนเช้านี่ ตอนเช้าจริงผมว่าจะไปไลฟ์ที่ตลาดตรงที่ผมไปเดินซื้อของนะแถวนี้ แถวระหว่างไอ้ซอกคอนตึกกันนะซอกคอนโดที่เขาอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าคนเยอะมากตรงตลาด ผมสนใจคือมันจะเป็นของเก่าที่เขาเอามาขายของเก่าของเก็บของสะสม มีอะไรไม่รู้แปลกๆเยอะแยะมากมายเลย มาม่าเก่าๆยังเอามาขาย มาม่านะครับมาม่าของกินนะ <laughs> เขามาขายซองมันหรือไงก็ไม่รู้แต่ซองก็ไม่เห็นใหม่อะไรนะเออไม่ใช่ซองก็ไม่ใช่แบบหายากอะไร แต่ก็มีมาขายเออก็แปลกดี อุปกรณ์อะไรที่แบบดูเหมือนกับ ร้านของเก่าเลย ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศชุมนุมนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นถ่ายบรรยากาศเมืองทั่วไป ตลาดอะไรครับตลาด เนี่ยครับตลาดอยู่ตรงนี้ตรงถ้าเอ่อเดี๋ยวตรงนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นแยกประชาสงเคราะห์นะครับ ถ้าไป ฝั่งนู้น จะเป็นอนุสาวรีย์ แล้วก็มาฝั่งนี้จะเป็น เข้ามาทางประชาสงเคราะห์ ประมาณประชาสงเคราะห์ซอยซอยห้าเข้าไปครับผม เข้าไปในนู่นแถวแถวตึกนู่นนะครับแล้วก็เดินเข้าไปมันจะมีตลาดอยู่ ตลาดเช้า นี่ครับตลาดเช้าที่ ระหว่างซอกตึกเดินเข้าไป ตรง ริม ริมนู้นนะครับ จะเป็น ขายแบบพ่อค้าแม่ค้าคงแถวนั้นครับเอาของเก่ามาขายมีของตกแต่งก็มีนะมี มีทุกอย่างเครื่องมืออุปกรณ์ก่อสร้างยังมีเลย มีทุกอย่างของเก่าชอบดูใช่ครับมันแปลกดี บางทีก็เจอของที่น่าเก็บมาสะสมนะใครที่ทำร้านอาหารหรือว่าร้านอะไรแบบแนววินเทจเลยมาหาเดินดูของอย่างเงี้ย เหมือนพวกตลาดคลองถมอะไรที่เคยไปดูนะครับแถววรจักรอะไรเงี้ย แถวนี้ก็จะมีแบบเออผมก็ไปเดินดูพระก็มีคนมาดูมาส่องพระก็มี อุปกรณ์แบบของเก่าเก็บกล้องเก่าๆกล้องฟิล์มที่น่าจะใช้ไม่ได้แล้วฮะคงเป็นของตกแต่งอย่างเดียว ก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะฮะ ทางด่วนก็จะเห็นว่า รถลาด้วยครับขวักไขว่เลย ครับผมขอบคุณครับถ้าถ้าตอนผมไปทะเลนะไอความขวักไขว่พวกนี้จะเป็น เป็นคลื่นนะ อันนี้คลื่นจะเป็นคลื่นของรถ ใครเป็นภูมิแพ้กรุงเทพนี่ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ไปพยากรณ์ทะเลเหมือนเดิมนะครับผม นานๆทีเข้ามา นี่น่าจะเป็นแฟลตตำรวจ หรือเขาเรียกรวมๆเป็นแฟลตดินแดงหรือเปล่า สวยจังครับ ครับผมเมืองในมุมสูงผมว่ามันก็มีเสน่ห์ของมันอีกแบบหนึ่งครับผม แฟลตดินแดงอ๋อ แถวไหนแถวแฟลตดินแดงครับเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือ ถ้าแยกที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่คือแยกประชาสงเคราะห์นะครับแยกประชาสงเคราะห์ ถ้า ไปทางนู้นนะครับ ไปทางนู้นก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชัยนั่นจะไปอนุสาวรีย์ชัย คิดถึงทะเลอยากดูวิวทะเลของเราอ๋อเหรอ <laughs> เดี๋ยวทะเลก็กลับมาแล้วนะครับเย็นนี้เดี๋ยวก็กลับไป พาไปดูทะเลกันอีกรอบครับ นานๆทีเรามาพยากรณ์เมืองกรุงกันหน่อย ความวุ่นวายที่ ต่างจากทะเลบ้านเราลิบลับเลยนะ ทะเลเราอย่างมากก็คลื่นแล้วก็เมฆนะครับอันนี้ ผู้คนตึกรามบ้านช่อง และความวุ่นวาย เรามองดูเขาก็รู้สึกว่าเออดูสวยงามดีนะแต่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ข้างในจะเร่งเร่งรีบ <laughs> ไปทำงานทันหรือเปล่านี่เช้านี้อะไรประมาณนี้ สวัสดีค่ะแถวไหนคะที่นี่ อันนี้แถวประชาสงเคราะห์ครับผม พอดีนานๆทีเข้ามาหาเพื่อนแถวนี้ก็เลย ไลฟ์บรรยากาศให้ดูนะครับปกติจะไลฟ์ที่ทะเลนะครับผม บางแสนคนเยอะไหมคะช่วงนี้ ช่วงนี้ศุกร์นี้น่าจะเยอะครับผมเดี๋ยวก็จะมีแข่งรถบางแสนกลางปีวันที่ยี่สิบเก้า ก็น่าจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่มาดูชอบดูการแข่งรถนะครับ มองรวมๆก็คล้ายกองขยะ โอ้โหขนาด <laughs> มองรวมๆแล้วมีเสน่ห์หรือเปล่าครับ <laughs> มีความวุ่นวายอยู่เยอะครับอืมโอ้โหโอ้โหสูงขนาดนี้ยัง พี่ลาบเขาตามเรามาทุกที่นะอยู่ที่ แถวคอนโดที่บางแสนก็มีนะครับพี่ลาบเนี่ย ตึกใบหยกนะครับเอ๊ะผมไม่แน่ใจใครมีข้อมูลครับว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยอยู่หรือเปล่าหรือว่าตึกมหานครครองครองแชมป์ไปแล้ว มากทมเหรอเธอวันนี้ใช่แล้วครับผม <laughs> หลายคนคงคิดถึงทะเลบางแสนแล้วสิ <laughs> มาครับดูกทมไปก่อนนะช่วงนี้ เดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็กลับแล้วครับ ดูคลื่นของรถรามบ้านช่อง เดี๋ยวเราก็กลับไปดูคลื่นทะเลที่สงบเงียบ ที่แตกต่างจาก เมืองหลวงแบบสิ้นเชิงนะฮะ ตึกนี้ ตอนช่วงแรกๆก็ ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เยอะนะตึกกลมๆรูปไข่โค้งๆเนี่ยเหมือน ตึกของต่างประเทศนะ มองๆแล้วก็น่าอยู่ค่ะแต่ รถติดมากใช่ไหม <laughs> จริงๆผมว่าท่าน ในในลักษณะของการอยู่อาศัยจริงเนี่ย บอกตามตรงผมว่า ถ้าคุณภาพชีวิตเราอยู่ใน ในพื้นที่ที่มันไม่น่าอยู่มันก็คง อยู่อยู่อยู่ลำบากนะครับถึง โดยรวมแล้วมันจะมองดูเออสวยงาม บางห้องก็ ไม่มีแอร์บางห้องก็พัดลมบางห้องก็อยู่เป็นเพิง ซึ่งทุกอย่างมันแตกต่างกันไปหมด คนที่อยู่ในจุดสูงๆจุด ตึกดีๆก็ได้วิวดีๆไป คนที่อยู่ ในระดับ ถนนก็เห็นแค่นั้นนะฮะมัน มันก็แตกต่างไปหมดแต่ว่า เอาล่ะผมว่าเราก็อยู่ที่มุมมองของเรา อยู่ตรงไหนเราก็มองหาสิ่งสวยงามได้นะฮะ เอาล่ะครับวันนี้ผมก็มาไลฟ์บรรยากาศเมืองให้ดูกันแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราคงต้องกลับไปที่บางแสนกันแล้วใครอยาก เห็นบรรยากาศทะเลคิดถึงทะเลนะครับก็ เดี๋ยวช่วงเย็นหรือว่าช่วงที่ผมกลับไปอาจจะได้เดินนะครับเดิน <laughs> เดินจากวงเวียนบางแสนไปแหลมแท่นกันอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าผมไม่ไปซื้อของที่อีเกียแล้วหิ้วหนักนะถ้าซื้อของที่อีเกียก็คง ไม่ เอ่อไม่ได้เดินไลฟ์นะครับที่ไหนคะเนี่ยที่นี่ที่ ดินแดงครับผมแยกประชาสงเคราะห์พาเดินชมทางด่วนหน่อยครับโอ้โห เออน่าสนใจนะเดี๋ยวผมจะ นี่นะไปเดินอย่างแถวนี้ใช่ไหมเนี่ยตามรถเขาเลยนะโอ้โห ขอบคุณนะครับที่ให้คำ แนะนำ <laughs> ดูในมุมสูงก็พอแล้วครับเออ เดี๋ยวจะ ดูอินไซต์เกินไป ตลาดผมยังไม่ค่อย กล้าไลฟ์หยอกหยอก <laughs> ตลาดผมยังไม่ค่อยกล้าไลฟ์เลยเพราะคนเยอะเออมันรู้สึกเออเดี๋ยว จะ ไม่เป็นส่วนตัวคนอื่นเขานะคนเยอะเกินไปตลาด เราก็เลยต้องมาหาที่สูงๆแบบนี้นะ ก็ทิ้งท้ายกันไว้กับตึกใบหยกแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ เย็นนี้ก็กลับไปที่ บางแสนแล้วนะครับเดี๋ยวบรรยากาศบางแสนก็จะกลับมาเช่นเคยนะครับนานๆทีเรา มาดูเมือง หลวงแบบนี้กันหน่อยนะฮะ ตอนเย็นค่อยไปชมบางแสนค่ะอ๋อมีคนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะ <laughs> รอทะเล รอแต่ทะเลนะครับเนี่ยคุณอันนา ขอพยากรณ์ Bangkok หน่อยก็ไม่ได้ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจากจรไปก่อนนะครับผมทิ้งไว้กับใบหยกนะครับ ตึกที่ เคยเป็นที่ดีสุดของ Bangkok นะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจว่ามหานครน่าจะสูงนำไปแล้ว แล้วพบกันที่บางแสนครับผม สวัสดีครับ